เดี๋ยวกูจะส่งไปเขาตรวจสอบนะเบียร์มึงมีเหรอ มึงใบลดหย่อนเหรอ มึงไปเอามาจากไหนมึงรู้เหรอว่ากูบริจาคที่ไหนบ้าง แล้วมึงรู้เหรอว่ากูใช้เงินอะไรใช้บัญชีอะไร แล้วบัญชีนั้นกูขอไปอนุโมทนาลดหย่อนหรือไม่ลดหย่อนมึงรู้เหรอ ถึงกูจะเอาไปลดหย่อนก็ไม่ผิดกฎหมาย ขอโทษนะจ๊ะ สิ่งที่กูทำไม่มีอะไรผิดกฎหมาย อยากตรวจสอบเชิญ ตรวจให้ได้นะจ๊ะ ไปอยู่พวกเดียวกับพวกทนายมึงอะ ทนายกระดูกผุอะไรอะนะ ไปอยู่ด้วยกันนะ ไปอยู่ด้วยกัน อลงกฎจบยังจบแล้ว กูไม่ได้มีปัญหาอะไรกับอลงกฎ ทุกอย่างกูถูกต้องตามกฎหมายจ้ะเขาจบไปตั้งนานแล้วมึงน่ะจบหรือยัง ฮะเรื่องเนี้ยเขาจบกันไปตั้งนานแล้ว มึงอะจบหรือยัง จนเขาติดคุกติดตารางไปไหนตอนไหนแล้วกูก็ยังนั่งอยู่ของกู หน้าแหกปะเบียไม่แหกจ้ะก็ดูหน้ากูสิ เนี่ยผิวพรรณผุดผ่องขนาดนี้เอาอะไรมาแหก ไม่มีแหกจ้ะ ที่แหกคือมึงจะไม่ใช่กู แหกเลยเนี่ย กูว่าหน้าแหกไปแล้ว นั่งกรี๊ดแล้วเนี่ยร้องไห้แล้ว คนถามนี่จบด็อกเตอร์มาปะเนี่ย คุ้นๆเหมือนจบด็อกเตอร์มาเลยคำถามคุ้นๆนะคำถามแบบเดียวกันเป๊ะเลยอะ ความรู้สึกเหมือนจบด็อกเตอร์มา เอ๊ะจบด็อกเตอร์หรือเปล่านะ ทำไมเมื่อวานไปขายยาสีฟันด้วยครับอาจารย์ ทำไมคืออะไรไม่เข้าใจอะไรคือทำไม เขามาหากูไม่ใช่กูไปหาเขา เวลาจะฟังอะไรเนี่ยให้มันชัดเจนก่อนจะพูดอะไร เมื่อวานมันบริษัทกู ไม่ใช่บริษัทใครบริษัทของกู บริษัทกูจ้ะ สรรหาเอาเรื่องมาเจอเลยกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะไปอะไรกันนักหนาขายยาสีฟันผิดเหรอ มันได้ตังค์ไหมล่ะ ก็ถ้าได้ตังค์กูก็ได้ตังค์นี่ แล้วตังค์กูก็เอามาทำประโยชน์ไม่ใช่เหรอมันจะเป็นหาอะไรอ่ะ กูก็ขายอะไรได้ทั้งนั้นแหละมันจะเป็นอะไรล่ะอยากขายอะไรก็ขาย มันจะเป็นหาอะไรล่ะ มันคือการทำงานมึงจะมาบ่นอะไรกันนักหนากูก็ไม่เข้าใจกูเห็นหลายคนมากหลายคอมเมนต์กูก็นั่งเงียบๆแล้วกูขี้เกียจพูดเยอะ พูดไม่เหมาะสมอย่างนั้นอย่างนี้มันคือการขายของมึง มึงจะให้เขามานั่งสวดมนต์ถือศีลแปดกับกูหรือไง มันคือการขาย กูก็อยู่ในศีลของกูตามปกติไม่ได้ไปทำชั่วทำเลวช่อฉนช่อโกง ตลก มันคือการขายมันคือการทำคอนเทนต์ ขายเมื่อวานกูก็ได้ยอดขายยอดขายกูก็ได้ยอดขายเขาก็ได้ มันคือการทำคอนเทนต์น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ามันเป็นการทำธุรกิจ เขามานั่งขายเขาช่วยเหลือ support กูให้กูสามารถขายของได้โดยไม่ต้องพูดเขานั่งของเขาเลย สบายๆเขาขายเขาเหนื่อยอยู่คนเดียวกูไม่ต้องเหนื่อยพูดด้วยซ้ำ แค่กูไปนั่งหน้ากล้องเขาขาย แล้วก็ได้คอนเทนต์ลูกค้าเขาก็รู้จักกูลูกค้ากู FC กูก็รู้จักเขา มันเป็นเรื่องของการทำงาน กูก็ไม่เข้าใจว่าจะอะไรกัน มึงธุรกิจอ่ะขายของอ่ะมันต้องสนุก จะมานั่งสังกะตายใครจะมาดู และอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นการเล่น เขาก็แค่เล่นให้คนดูสนุกสนาน คนมันชอบ มันสนุกเขาก็นั่งดูกันหัวเราะกันคิกคักขำขัน เขาไม่ได้มีเจตนาประทุษร้ายอะไรกูเขาไม่ได้มีเจตนาจะเอากูทำผัว เขาแซวเล่นให้มันเป็นคอนเทนต์ให้มันเป็นกระแสให้มันดูตลก มันเป็นการขายมันก็ต้องตลกมันต้องสนุก คนเขาเคารพมึงรู้ไหมว่าหลังจะออกกล้องมาเนี่ยเขายกมือไหว้กูทีมงานทุกคนเนี่ยมายกมือไหว้กูกันหมดเลย มีอะไรผิดพลาดพลั้งไปขออภัยอาจารย์ด้วย พวกทีมงานนั่งคุกเข่าเลย ยกมือไหว้ขอโทษกันอะไรล่วงเกิน มันเป็นคอนเทนต์เขาไม่ได้มีเจตนาเขาแค่ต้องการให้มันสนุก มันเป็นธุรกิจมันเป็นการขาย มึงก็ไม่ดูตาม้าตาเรือสุ่มสี่สุ่มห้าพูดกันไปเรื่อยเปื่อย เนี่ยพวกมึงเนี่ยมันสันดานยึดติดกูสาสอนแล้วสอนเล่าสอนแล้วสอนอีกว่าอย่ายึดติดที่ตัวบุคคล ก็ยึดติดกันจังเหมือนกันเลยกูก็ไม่เข้าใจ ให้ดูที่เนื้อหา เขากำลังทำอะไรอยู่ในบริบทไหน ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยดราม่าอะไรกันไป บ่นกันไปเรื่อยเปื่อยกูได้อยากจะด่ามากเลยแต่กูเกรงใจเขากำลังขายของอยู่ มันตลกกูเห็นบางคนบอกเกินไปอะไรโอ้ย การทำงานเมืองมันไม่มีคำว่าเกินไปหรอก เขาไม่ได้ว่าไม่เคารพเขาเคารพกูจะตาย แต่แค่มันอยู่หน้ากล้องเขาก็เล่นให้มันตลกปกฮา เขาขายของเก่งกว่ากูอีก เขาอยู่ในวงการนี้มาแล้วเขาก็ให้ความรู้กูดีมากกูได้เห็นเหมือนเขายกทีมงานมาสอนงานกูเลยอ่ะพูดได้ง่าย มันทำให้กูได้เห็นทุกอย่างเลยว่าการทำงานของเขาเป็นยังไงทีมเวิร์คเขาเป็นยังไงความเก่งของทีมเขาเป็นยังไงความเก่งของตัวเขาเป็นยังไงวิธีการขายเป็นยังไงกูเห็นยอดขายเขาด้วยซ้ำว่ายอดขายเขาเป็นยังไง เห็นใน TikTok Seller เขาวิธีการยิงโฆษณาเขาทำยังไงเขาสอนกูมาเมื่อวาน เขาบอกกูเลยว่าอาจารย์ต้องทำแบบนี้นะต้องทำแบบนั้นนะไม่ทำไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกหมด และเขาจะให้หลังบ้านเขาเนี่ยไปคุยกับหลังบ้านของ TikTok ด้วย จะช่วยดูว่าอีกช่องหลักที่เราเป้วไปเนี่ยจะกู้กลับคืนได้ไหมเพราะกูแล้วเขาฟังว่ากูเนี่ยเป้วไป2 รอบ รอบแรกกู้กลับมาได้รอบ2กู้กลับมาไม่ได้เขาบอกว่าถ้าไม่ครบ3 รอบเนี่ยมันยังมีโอกาสลุ้นเอากลับมาได้ ถ้าไม่ครบ3 รอบยังมีลุ้นเดี๋ยวเขาไปประสานงานให้เขาก็สั่งลูกน้องเขาเลยเนี่ยเพราะเขาไปประชุมกับ TikTok เพราะเขาเนี่ยทำยอดขายกับ TikTok ได้เยอะปีหนึ่งหลายสิบล้านอย่างเงี้ย ร่วมร้อยแล้วมั้งกูว่า เขาเป็น VIP ของ TikTok อย่างเงี้ย เขาไปประชุมกับงาน TikTok ขาย
ไปจากอาจารย์
ไม่เป็นไร ไม่ร้อน โอ้ มันเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีๆในการทำงาน ไม่รู้อะไรเลย ใช่เขาคุยกับกูเขาบอกว่าเขาคุยหลังไมค์กับกูว่าอาจารย์ เป็นอินฟูอาจารย์เป็นคนดังอาจารย์เป็นนักขายอาจารย์เป็นคนสอนธรรมะอาจารย์เป็นคนมีชื่อเสียงระดับประเทศอาจารย์ไม่ควรเหนื่อยขนาดนี้สิ่งที่อาจารย์ลงแรงไปในการเหนื่อยขนาดนี้อาจารย์ควรได้เงินเยอะกว่านี้ควรได้การขายของการตอบรับหรือการมองเห็นซึ่งเขาบอกว่าหนูเชื่อว่า ถ้าคนเห็นสินค้าอาจารย์ยังไงคนก็ซื้อแต่ทุกวันเนี่ยคนไม่เห็น เพราะ TikTok มันปิดกั้นการขายเยอะมันต้องยิง ad ต้องยิงโฆษณาถ้าอาจารย์ทำ วางแผนตรงนี้หน่อยนึงนะอาจารย์หนูจะช่วยอาจารย์ อาจารย์จะรู้ได้เลยว่ามันขายดีแล้วอาจารย์ไม่ต้องเหนื่อยเยอะขนาดนี้ ต่อให้เหนื่อยเยอะขนาดนี้แต่มันจะได้ค่าตอบแทนคุ้มค่ากว่าที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบัน เขาบอกเลยตะกร้าอาจารย์จะเปิดการมองเห็นทุกวันนี้มันไม่เปิดการมองเห็นให้อาจารย์หรอกเพราะอาจารย์ไม่จ่ายตังค์มันอาจารย์ขายของได้เยอะแต่อาจารย์ไม่จ่ายตังค์มันมันไม่ปล่อยให้อาจารย์ไปหรอก ตอนนี้อาจารย์ขายได้เพราะว่าอาจารย์อ่ะแบบเหมือนแบบติดตลาดในกลุ่มของเราอย่างเงี้ยแต่ถ้าจ่ายเงินนะยอดขายอาจารย์จะวิ่งเร็วกว่านี้เยอะมันบอกกูหมดทุกอย่างอ่ะ